กลุ่มแม่ค้าตลาดดอยมูเซอร์ร้องผ่านสื่อมวลชน ถูกหน่วยงานของรัฐรังแกค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มแม่ค้าตลาดดอยมูเซอร์เก่า ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอดจังหวัดตากว่า ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ถูกภัยมืดข่มขู่คุกคามกลั่นแกล้ง จากเจ้าหน้าที่ของรัฐสารพัดทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นคู่กรณีคืออุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช ที่มีความพยายามขับไล่พวกตนออกจากพื้นที่ โดยอ้างว่าพวกตนบุกรุกป่าแผ้วถางป่าทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งที่พวกตนชาวตลาดมูเซอร์มาอาศัยก่อนอุทยาน และอยู่ริมถนนสายตากแม่สอดนั้น ไม่มีป่าไม้สักต้น เป็นเพียงลานข้างถนนเพื่อทำตลาดเท่านั้น ขณะเดียวกันก็กดดันไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพะวอ แจ้งข้อกล่าวหาต่างๆ เร่งให้ดำเนินคดีกับชาวแม่ค้าตลาดมูเซอร์เก่า ทั้งที่ไม่มีความผิดอะไรเลย นอกจากนี้ยังถูกภัยมืดกลุ่มคนข่มขู่ทางโทรศัพท์ ทั้งไปหาที่บ้านพักที่ร้านค้า แถมไปข่มขู่ยังญาติมิตรคนแก่ที่อยู่ในบ้าน ลูกหลานที่ไม่รู้เรื่อง ก็ยังโดน ชนิดรายวัน จากเจ้าหน้าที่ไม่รู้หน่วยงานไหนทำให้แม่ค้าในตลาดหวาดผวากับภัยมืดที่จะเกิดขึ้น ไม่เป็นอันกินอันนอน นางวิไลวงล้ออายุ 61 ปี หนึ่งในแม่ค้าตลาดมูเซอร์เก่าที่อยู่มานานกว่า 42 ปี เล่าด้วยน้ำตาคลอเบ้าว่า ขณะนี้มีการมาแจ้งจับแจ้งดำเนินคดีกับลูกหลานตนเอง ก่อนหน้าพวกตนก็ถูกดำเนินคดีไปแล้ว หลอกให้แม่ค้าตลาดรื้อก็ยอมรื้อ หลอกให้เซ็นชื่อในกระดาษเราก็เซ็นเพราะไม่มีความรู้ แล้วรับปากจะให้ลูกหลานมาอยู่ได้ สุดท้ายมาแจ้งความจับพวกแม่ค้ารวมทั้งลูกหลานอีก เราเป็นพ่อแม่จะอยู่อย่างไร กล่าวหาว่าเราบุกรุกป่า แผ้วถางป่า เผาป่า จะดำเนินคดีให้ได้ ทุกวันนี้จะตายอยู่แล้ว ค้าขายไม่ดีเพราะพิษโควิดมาเป็นปี ยังมาถูกกลั่นแกล้งรายวัน เครียดมาก แม่ค้าตลาดมูเซอร์เก่ามาอาศัยอยู่ที่นี่ ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ศูนย์พัฒนาสงเคราะห์ชาวเขามาตั้งแต่ปี 2521 แต่ไม่มีชาวเขามาขาย จึงร้องขอให้พวกเราชาวพื้นราบมาอยู่ ตั้งแต่อุทยานยังไม่เกิด มาตั้งทีหลังปี 2524 ยังจะมาไล่เราอีก ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า เรื่องแม่ค้าตลาดมูเซอร์เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานาน ทางจังหวัดไม่ได้เข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง อุทยานตากสินมหาราชก็ไม่ได้แก้ไขอะไรในหลักความจริง เพียงแต่มีความพยายามที่จะทำการฟ้องขับไล่แม่ค้าตลาดดอยมูเซอร์เก่า ที่อาศัยอยู่มานานกว่า 40 ปีเพียงอย่างเดียว โดยอ้างข้อกฎหมายต่างๆ นานา ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อนำร้านค้ามาทำแผงลอย เพื่อรับแม่ค้าจากพื้นที่อื่นมาเช่าเก็บค่าเช่าล่วงหน้า โดยเพิ่มร้านค้าจากเดิมไม่ถึง 80 ราย เป็นเกือบ 200 ราย ส่งผลทำให้เกิดความแตกแยกระหว่าง กลุ่มแม่ค้าเก่าและใหม่ให้ทะเลาะกันเอง
ร้อนมากค่ะ ตอนแรกอ่ะเขาดำเนินคดีกับเรา แล้วตอนนี้จะมาจับลูกเราอีกแล้ว ให้มาแจ้งให้ตำรวจมาเรียกออกหมายเรียกเรา
อืม
เราอยู่มาตามนโยบายของจังหวัดเมื่อปี 2521
อืม
เขาหาว่าเรามาบุกรุกแผ้วถาง แต่เราไม่เคยมาบุกรุกแผ้วถางแม้แต่ต้นไม้ต้นเดียวเราไม่เคยตัด มาฟ้องเราตอนรุ่นแม่ฟ้องให้เราออก เราก็ยอมรื้อยอมออกให้เขาตอนเราให้ลูกมาแทน ตอนนี้พอให้ลูกมาแทน เช่าแทนบอกว่าจะให้
นี่สิ
สิทธิ์ลูกเรา เราก็ได้อยู่ด้วยไม่ต้องกลัว เพราะว่าเราโดนคดีให้ลูกออกให้ลูกเข้ามาแทน แต่ตอนนี้เขามาแจ้งความลูกเราอีกแล้ว จะแจ้งความจับทั้งแม่ทั้งลูกทั้งลูกทั้งหลานเลยหรือไง ให้ความเป็นธรรมกันบ้างอุทยาน
อุทธรณ์แล้วก็อุทธรณ์แล้ว
จะให้เราตายหรือไง จะให้เราตายตรงนี้ใช่ไหม ให้เราอยู่เราอยากอยู่ตรงนี้ เราอยู่มาตั้งแต่ปี 2521 โดยศูนย์พัฒนาสงเคราะห์ชาวเขาเขาอนุญาตให้เรามาอยู่ ก่อนอุทยานมาตั้งเมื่อปี 24 ค่ะ
ทุกวันนี้เป็นยังไงฮะตอนนี้
ทุกวันนี้นะ เราโดนทั้งอุทยานโดนทั้งตำรวจ มาข่มขู่เราให้เรา หรือถอนออกจากที่นี่แล้วเราไม่ใช่คนไทยหรือไง ถ้าเราไม่รื้อถอน จะออกหมายเรียกเราแต่ทุกวันเนี้ยก็ออกหมายเรียกเราแล้วจะทำเราไปถึงขนาดไหน เราไม่ใช่คนหรือไงปากแกพูด
พวกเรามาอยู่ตั้งแต่พ.ศ. 21 ทางการให้มาอยู่ แล้วทำไมมาขับไล่เราแบบนี้ เราคนไทยนะ เอาคนอื่นมาอยู่ แล้วจะเอาคนเก่าออก มันให้ความยุติธรรมกับเราไหม ทุกวันนี้ก็หากินแทบจะตายอยู่แล้ว
ขายของก็ไม่ดี นอนก็ลำบาก ลมพัดแรงมา นอนผวา ร่างหลังคามันจะไปวันไหน ทำไมให้ไม่ให้ความยุติธรรมกับพวกเราบ้าง ทั้งตำรวจทั้งอุทยาน ผู้ว่าด้วย ทำไมไม่มาลงมาดูแลเรา พวกเราก็ลำบากขนาดนี้ นี่แหละค่ะ